ครับก็ สวัสดีตอนเช้านะครับนานะนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับข้อดีของแอมป์หลอด DIY นะครับ ก็ แอมป์หลอด DIY ดียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้มันเป็นวันหยุดนะ ผมได้มีโอกาสได้ เอาแอมป์หลอดที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เอามาปรับจูนนะครับ เอามาทำความสะอาดนะ เอามาปรับจูนและทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ก็ ข้อดีของแอมป์หลอด DIY นะเพื่อนๆ ข้อดีของมันมีเยอะแยะนะครับ ข้อดีอันดับต้นๆของมันเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงการจูนเสียงการปรับแต่งนะครับ อุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยครับ อุปกรณ์ภายในของแอมป์หลอด DIY เนี่ยเราสามารถ modify ได้ไม่มีข้อจำกัดนะครับเพื่อนๆ สามารถ modify ได้นะครับ ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีอะไรที่คาใจ ใช่ไหมเพื่อนยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆซื้อแอมป์หลอด High End มา 1 ตัว ราคา 80,000 บาท ราคา 80,000 บาทนะครับ แล้วไอ้ 80,000 บาทเนี่ย เพื่อนๆกล้าแกะน็อตไหม ไม่กล้าใช่ไหม ไม่กล้าแม้แต่จะไขน็อตดูใต้เครื่องเลยครับ ไม่กล้า เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะหมดประกันนะครับ แล้วก็ เราจ่ายเงินไปในราคาที่แสนแพงนะครับ จะโมอะไรดีเนี่ยก็ต้องแบกแอมป์หลอดของเราเนี่ยไปที่ศูนย์ไปที่ร้านที่ซื้อนะครับ ในส่วนของ DIY เนี่ย เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์อะไร เปลี่ยนไปสินะ เราไม่ห่วงเรื่องการขายต่ออยู่แล้วนะครับ ราคาไม่ตกนะครับ เพราะว่าเรา โม งานของเราเองนะครับ ถ้าจะขายราคาเท่าไหร่ เราก็ตั้งราคาขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันคือทรัพย์สินทางปัญญามีเครื่องเดียวในโลกนะครับ การโม อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแล้วแต่เราเลยครับ แล้วแต่เราเลยจะโมนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปผมเนี่ย ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับการโมไว้อยู่นะครับ อุปกรณ์เราไม่ต้องใช้ของดีมากนะครับสำหรับ แอมป์หลอด DIY นะ ข้อดีนะ 1 ไม่ต้องกังวลเรื่องการขายต่อหรือ การประกันนะครับ 2 อุปกรณ์ พวกเนี้ยเราสามารถหาได้จาก แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เราจะหาอะไรมาลองมาเปลี่ยนดูได้หมดนะ อุปกรณ์วินเทจ อุปกรณ์ยุคเก่า อุปกรณ์ยุคใหม่ อุปกรณ์ของพวกแอมป์กีตาร์มีขายครับเพื่อนๆนะ ก็เอามา test เอามาลองกันนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ในการจูนเสียงนะครับ นะ แอมป์หลอด 2 ตัวของผมเนี่ยครับ ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูตัวนี้ ดูตัวนี้ อุปกรณ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ คือพูดง่ายๆว่าเป็นการ matching อุปกรณ์ด้วยตัวเองนะครับ การ matching อุปกรณ์ด้วยตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่า มั่ว <laughs> พูดเล่นนะเพื่อนๆ ก็มีมั่วบ้างนะครับ มีมั่วบ้างนะ ตรงๆนะ แล้วก็ต้องมีมั่วบ้างนะครับ อุปกรณ์ ของถูกครับ พวกนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ของพื้นฐาน standard ทั่วไปนะครับ นะของพื้นฐาน standard ทั่วไป ไม่ใช่ high-end นะครับ ไม่ใช่ audio grade ก็จะมี audio grade บ้างบางตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ โมใส่ไปเต็มที่เลยครับ จะแก้ไขตรงไหนอีกหน่อย อัปเกรดสาย ไม่ต้องกลัวครับ อัปเกรดไปเลยครับ คุณจะเอาสายสัญญาณราคาขนาดไหน ราคาเมตรละแสน เอามาใส่ได้ แต่ว่าการโมเครื่อง DIY เนี่ย มันก็ต้อง make sense นิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การ เปลี่ยน C coupling นะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยน C coupling นะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยน C coupling ของเพื่อนเนี่ย บางคนเนี่ยใช้อุปกรณ์ ราคาแพงนะครับ C coupling 2 ตัวล่อไป 5,000 แล้ว งบสร้างแอมป์หลอดเท่าไหร่ 8,000 9,000 ใช่ไหม แต่เพื่อนใช้ C coupling ไป 5,000 มันไม่ make sense นะครับ ต้องดูลำโพงเราด้วยนะครับ ลำโพง DIY ใช้ C coupling audio grade high end นะครับ มันก็ไม่ make sense นะครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ การ matching ระบบ DIY เนี่ย ไม่ต้องใช้ของแพงนะครับ ใช้ของที่อยู่ในงบประมาณที่เรา ยอมรับได้ มองดูลำโพงเราสิ มองดูอุปกรณ์ system เราสิ อุปกรณ์บลูทูธ อุปกรณ์ CD เรา บางคนใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ แต่ ใช้แอมป์หลอดตัวละเป็นแสน บางที <laughs> มันก็ไม่ make sense นะครับ บางคนก็คิดว่าเสียงแอมป์หลอดเนี่ย มันดีนะ แต่ความเป็นจริงแล้วแอมป์หลอดเนี่ยเสียงสู้ solid state ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เสียงสู้ solid state ไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อุปกรณ์พวกนี้ความเพี้ยนมันสูงเพื่อนๆ ความเพี้ยนมันสูงนะครับ คนที่ฟังเพลงในสตูดิโอเนี่ย ถ้ามาฟังแอมป์หลอดน่ะ ผมคิดว่าฟังไม่ได้ครับ เพราะว่าความเพี้ยนมันเยอะ เพราะเขาฟังออกนะครับ นะ เขาเลยพัฒนาไปเป็นทรานซิสเตอร์ไงเพื่อนพัฒนาไปเป็นทรานซิสเตอร์ใช่ไหม เป็น IC นะครับเสียงดีขึ้น distortion น้อยลงนะครับความผิดเพี้ยนน้อยลงนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ พูดถึงแอมป์หลอดกันมาพอสมควรนะครับนะเพื่อนๆลองใช้แนวคิด ว่างาน DIY เนี่ย มันดีกว่างาน High End ยังไงนะครับสำหรับเรานะครับ สำหรับคนที่ ซื้อมาฟังเพลงและไม่ต้องการที่จะโมและมีเงินมากพอ ก็ไปเล่น High End ได้นะครับส่วนคนที่ต้องการจะเอามาโม นะครับเอามาโมเอามาปรับแต่งนู่นนี่นั่นเอามาเรียนรู้ ผมแนะนำแอมป์หลอด DIY นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการฟังเพลงก็คือความบันเทิงและความผ่อนคลายนะเพื่อนๆนะผลลัพธ์ของการฟังเพลงคือความบันเทิงและความผ่อนคลายนะครับโดยส่วนตัวของผมที่ชอบเสียงของแอมป์หลอดนี่คือความเพี้ยนนะครับความเพี้ยนที่มันถูกจริตหูของผมนะครับ โอเคและมันสนุกตรงที่ว่าได้ทำการปรับแต่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพูดเยอะมันจะยาวนะครับเพื่อนๆลองไปใช้พิจารณญาณของตัวเองดูนะครับว่า ชอบ แอมป์หลอด DIY หรือ High End นะครับ ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองสวัสดีครับ